สวัสดีครับ รีวิวสั้นวันละตัวกลับมาอีกแล้วนะครับ แต่ครั้งนี้ก็เป็นของใหม่ล่าสัตว์ไอ้ล่าสุดไอ้ถูกแล้ว ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงตื่นเต้นมากได้มา นั่นก็คือ นี่ครับ นี่ก็คือ S S Figuarts เป็นรุ่นของชินโกโชเซฮุนะฮะ เป็น ไซโคลนของ The Next นะครับผม ซึ่งอ่ะให้ดูกล่องก่อนนี่เนี่ยกล่องของรุ่นนี้เขาก็จะทำแบบคล้ายๆไอตัวตัวกล่องของ body คนของของรุ่นของ iPhone นะฮะ ซึ่งเขาใช้คำว่านี่เว้ยไซโคลนหนึ่งหรือไซโคลนหนึ่งนะฮะ ที่ใช้อย่างนี้คือยังไง หมายความว่าถ้าสมมุติว่าเขาทำไรเดอร์สอง ไซโคลนของไรเดอร์สองก็ต้องเป็นไซโคลนสองหรือไซโคลนสองอย่างนั้นหรือ อ่าก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ เพราะถ้าทำอย่างนี้ก็แสดงว่าไง มีลุ้นหรอหรือยังไงก็ออกมาก็ซื้อไม่ออกก็ไม่เป็นไร เพราะอย่างน้อยๆก็ ไรเดอร์หนึ่งก็ออกมาจับคู่แล้วเรียบร้อยนะครับผม นี่ก็คือสินค้าด้านในนะครับผมก็จะมีมอเตอร์ไซค์มาให้หนึ่งคันนะฮะแล้วก็มีนี่เนาะไอตัวฐานที่ ล็อกล้อนะครับ แล้วก็ฐานที่แบบเอาไว้ใส่เสียบกับ stand นะฮะอ่าแล้วก็จะมีมือมือขับขี่มาให้สองอันนะนี่ก็จะเป็นมือแบบกำเฉยๆมือกำแฮนด์เฉยๆนะฮะกับอีกอันหนึ่งก็จะเป็นมือที่แบบเอาไว้จับคลัตช์จับคลัตช์จับ ตัวดิสเบรกนะฮะแล้วก็ หน้ากากของคาเมนไรเดอร์แบบครึ่งใบแบบที่ตอนถอดออกมานะครับก็มีมาให้เท่านี้ตามสไตล์ของเขานะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวมาแกะดูด้านในว่าเฮ้ยมันจะเป็นยังไงบ้าง นี่นะครับผมบอกเลยว่าวูบแรกที่ที่จับออกมานะฮะวูบแรกที่จับออกมาคือ เอาเล่างี้ก่อนก่อนที่ที่จะจองตัวเนี้ยคือเรามีของเก่าแต่ว่าด้วยความที่ตัว body เก่าเนี่ยมันมีปัญหาแตกหักร้าวใช่ไหมฮะ ปัญหาค่อนข้างเยอะผมก็เลยขายทิ้งไปนะครับแต่เก็บมอเตอร์ไซค์เอาไว้ก็ก็ไม่รู้เก็บมอเตอร์ไซค์ไว้ทำไมเหมือนกันนะเออแต่คือเราชอบมอเตอร์ไซค์เราก็จะเก็บมอเตอร์ไซค์ไว้แต่ก็ไม่มีตัวนะฮะด้วยความหวังว่าเดี๋ยวสักวันหนึ่งเขาก็คงจะจะรีออกมาใหม่อะไรเงี้ยแล้วก็แล้วมันก็เงียบหายไปแล้วก็เออก็ไม่เป็นไรก็เก็บเอาไว้เฉยๆก็เก็บเอาไว้ดูก็ได้อะไรเงี้ย จนในที่สุดนะฮะเขาก็เอ่อ ทำเป็นไอ้รุ่นกล่อง iPhone เนี่ยทำ The Next ออกมาอ่าทีนี้พอ The Next ออกมาตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเอาละเรามีคนกลับมาขี่แล้วเออมอเตอร์ไซค์ของเราที่เก็บไว้เนี่ยมันไม่สูญเปล่าแล้วนะฮะ แต่แล้วไม่นานหลังจากที่ โปรโมตตัว Rider หนึ่งไป ไม่นานเท่าไหร่นะฮะก็ปล่อยภาพโปรโมทไซโคลนออกมาคันใหม่ออกมาอีกด้วยเออเราก็เลยเอายังไงวะคือตอนแรกก็ก็ก็เก็บไว้นั่นแหละเพราะว่าเออมันก็ใช้ได้อยู่แล้วคิดว่ามันใช้ได้อยู่แล้วแต่ทีนี้เราไม่แน่ใจว่าว่า และคันใหม่กับคันเก่าแตกต่างยังไงก็รอแบบภาพโปรโมทเต็มมาก่อนเพราะว่าอย่างตอนที่เป็น ไอตัว New Cyclone ของ Rider หนึ่งนะฮะที่เขาทำออกมาใหม่ให้กับรุ่นกล่อง iPhone เนี่ย พอเราลองลองเอาไปเทียบเนี่ยคือมันมีแตกต่างกันที่ detail เท่านั้นเองนะ detail เล็กๆน้อยๆส่วนคันเนี่ยคือคือกันเลยนะฮะคันนี่ไซส์ใกล้เคียงกันมากแทบจะเท่ากันเลยนะเราซื้อมาแค่คันเดียวแล้วก็ของ Rider สองเราก็ให้ขี่คันเก่าไปนะครับทีเนี้ยพอเราเห็นตัวเทียบอันนั้นปุ๊บเราก็รู้สึกว่าอันนี้ก็น่าจะคือๆกันเว้ยเออเราก็เลยไปเอาของเก่าเรา มาเปิดดูอีกทีนึงว่ามันยังไงบ้างแล้วก็เทียบกับรูปคันใหม่ก็ได้เห็นว่ามันก็จะมี รายละเอียดอะไรบางอย่างที่ที่มันก็จะแตกต่างไปนะฮะอ่าแต่ที่แน่ๆคันเก่าของเราเนี่ยรู้สึกว่าตรงท่อเนี่ยจะเห็นว่าตรงท่อเนี่ยเขาจะไล่ไล่สีใช่ป่ะอ่าซึ่งของเก่าเขาก็มีไล่นะแต่ด้วยความที่มันอยู่มายาวนานมากแล้วก็สีที่ไล่เนี่ยด้วยความที่มันมันไม่ได้อาจจะไม่ได้พ่นเต็มนะมันพ่นคือโฉบเพื่อให้มันมันไล่ soft ได้อะไรเงี้ยไม่ไม่เข้มจนเกินไปนะไอ้คันเก่าสี <laughs> สีแทบจะเป็นสีเงินทั้งอันเลย นะฮะแล้วก็อีกอย่างนึงที่รู้สึกว่าแตกต่างชัดเจนอย่างเห็นได้ชัดเลยนะฮะก็คือตรงไอ้ตรงลาย Kevlar ตรงเนี้ยคันเก่าไม่มี อ่า คันเก่าไม่มี ที่ที่ซื้อเพราะว่าตัดสินใจตรงลาย Kevlar เลยนะแค่นี้จริงแค่นี้จริง แล้วก็มันจะมีในรายละเอียด detail อันอื่นๆนะฮะไอ้พวกการลงทรงลงสีอะไรพวกนี้เท่านั้นนะฮะแต่อันนี้คือตอนที่เราเอาคันเก่าไปเทียบกับรูปคันใหม่อ่าแต่พอแกะคันนี้ออกมานะครับ ความรู้สึกแรกเลยตอนที่แกะออกมานะที่มันไม่เหมือนเลยแน่ๆก็คือไอ้ตรงสีขาวเนี่ยนะฮะ part ที่เป็นสีขาวทั้งหมดเนี่ยพอแกะออกมานะเหมือนคราวเนี้ยเขาฉีดเขาฉีดให้มันนี่เว้ยเขาฉีดจนแบบมันมันวาวมากเลยอะ คือโอ้โหมันเล่นแสงมากเลยอะ reflect มันขึ้นชัดมากนะคือรู้สึกได้เลยว่า ว่าพลาสติกฉีดมามันปราบเลยนะมันปราบรับกับไอ้นี่เลยมันเข้ากับไอ้ตัวสีสีแดง candy tone ที่เขาทำมาเลยนะ คือโอ้โหเห็นปุ๊บเฮ้ยโอ้โห เอออันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยรู้สึกแตกต่างชัดเจนมากนะฮะเออก็แต่ถ้าใครมีคันเก่า ผมว่าก็ใช้ได้ก็ใช้ได้นะฮะเคยมีถ้าจำไม่ผิดเหมือนมีคนที่เขาได้ได้ The Next มาแล้วเขามีมอเตอร์ไซค์คันเก่าอ่ะเขาก็เอาคันเก่าอ่ะ ให้ตัว body ใหม่เนี่ยขี่ก็เอ้ยมันก็ลงก็ลงล็อกได้ปกตินี่ก็ดูไม่มีปัญหาอะไรนะฮะซึ่งตัวนี้ก็แน่นอนครับว่ามีปัญหาเล็กๆน้อยๆที่เขาแจ้งกันมานั่นก็คือว่าตอนที่ขี่เนี่ยพอมันใส่เข็มขัดแล้วตูดมันไม่ติดเบาะนะฮะอันนี้ก็ไม่ค่อยแปลกใจเพราะแกะมาดูเบาะเบาะมันเบาะปาดอะเบาะปาดเรียบมากรู้สึกว่าของเก่าเนี่ยเบาะมันไม่ปาดเรียบขนาดนี้นะมันจะเป็นสันนูนๆบางๆอะไรเงี้ยแต่เนี้ย เบาะปาดเลยอะ ถ้ามันนูนขึ้นมาอีกหน่อยนึงมันคงจะชนตูดได้แหละเอออ่ะโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดู รูปลักษณ์รถนะฮะก็ของเล่นรถมอเตอร์ไซค์ก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็เหมือนเดิมนะฮะก็คืออ่านี่ ล้อบิดได้ไปพร้อมกับแฮนด์นะครับผมแล้วก็มีนี่ขาตั้งขาตั้งที่บ้านเรียกขาหยั่ง <laughs> มีขาตั้งอ่าแล้วก็มีโช้คด้านหลังปอกกอกปอกปอกกอกปอกกอกก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างไปมากกว่านี้นะฮะก็ใส่ก้อนน้ำแข็งใส่ฐาน เพื่อที่จะติด stand ในพวกนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราลองเอานายแบบมาลอง ขี่คร่อมดูว่าเป็นยังไง อ่ะ นี่นะครับอ่าทำท่าขี่ให้ดูแล้วนะพอขี่ขึ้นมาขี่จริงๆปุ๊บเราถึงได้บางอ้อว่า สาเหตุที่ตูดมันดูไม่ติดเนี่ยน่าจะเป็นปัญหาหนึ่งก็คือว่าด้วยความที่ไซส์ไซส์มันเนี่ยไซส์มันมันแทบจะเท่าเดิมเลยนะเพราะฉะนั้นพอไซส์มันแทบจะเท่าเดิมเนี่ยไอตัวเนี่ยที่เขาทำมาใหม่เนี่ยนะฮะ มันจะตัวใหญ่กว่าใช่ไหมนี่พอตัวมันใหญ่กว่าแล้วมันไปขี่คันเล็กมันก็จะยงโยยงหยกหน่อยนะฮะกับอีกปัญหาหนึ่งก็คือว่าที่พักเท้าเนี่ยที่พักเท้าเนี่ยนะฮะค่อนข้างสูงนะค่อนข้างสูงอ่าถ้าเกิดเนี่ยที่พักเท้ามันมันมันจะอยู่มันทำให้มันต่ำลงมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอ่ะสมมติมันอยู่ประมาณนี้ตูดพักยกสองข้างตูดมันก็จะลงมันก็จะลงพื้นเห็นไหมอันนี้อันนี้ก็คือตูดมันแทบจะติดพื้นแล้วเห็นไหม ถ้าที่พักเท้ามันต่ำลงมาหน่อยมันก็จะติดพื้นแต่เนี่ยที่พักเท้ามันสูงนะฮะอ่ะพอเราเอาขึ้นไปวางขาบนที่พักเท้าปุ๊บเป็นไงตูดกระดกแหละเห็นไหม ซึ่งมันเป็นสองข้างเลยเออมันเป็นสองข้างเลยทีนี้พอเราเราถกนะฮะด้วยความที่อ่าผมผมลองดูที่หลังกล่องของเขาอะนะหลังกล่องเขาเนี่ยมันก็จะมีให้เห็นรูปอยู่ว่าเฮ้ยเหมือนตูดมันจะวางได้แล้วก็ลองสังเกตทำไมมันถึงจะวางได้ว่าอ๋อเขาใช้วิธีนี่นะฮะไอ้ตรงเข็มขัดตรงท้องเนี่ยเขาใช้วิธีถกมันขึ้นมาเนาะด้วยความที่ตอนที่เรารีวิวไปจะจำได้ว่าตรงเนี้ยมันเป็นหนังมันเป็นเอ้ยไม่ใช่เป็นหนังมันเป็นพลาสติกนิ่มใช่ไหมฮะมันเป็นยางนิ่มเนาะอ๋อไอ้ยางนี่มันเอาไว้ทำอย่างนี้เองเหรอเอาไว้ถกขึ้นมานะฮะอ่าพอถกขึ้นมาปุ๊บมันจะได้งอได้มากขึ้นอ่าพอถกเข็มขัดขึ้นมามันจะงองอได้มากขึ้นใช่ไหมทีนี้ลองงอปั๊บเห็นไหมเนี่ยถ้าเกิดเราเอาเท้าวางตรงที่พักเท้ามันจะโด่งอย่างนี้มันจะโด่งอย่างนี้อันนี้ก็เวอร์ไปอันนี้เดี๋ยวต้องพอจัดระบบแขนเนี่ยมันก็จะลงไปนะฮะอ่ะนี่นะครับเห็นว่ามันจะลอยลอยนิดนึงใช่ป่ะอ่ะแต่ที่ที่มันลอยนิดนึงคืออะไรเพราะว่า ให้มันเหยียบข้างเดียวเว้ยให้มันเหยียบข้างเดียวเว้ยเออมันจะได้ดูแบบว่าเออมันขี่ได้อะไรอย่างนี้นะอ่าทรงมันจะได้ดูได้อะไรอย่างนี้นะแต่ถ้าเกิดให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะฮะเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งไม่เหยียบนะฮะเพราะว่าที่พักเท้าอยู่ตรงนี้ที่พักเท้าอยู่สูงและเลื่อนมาด้านหน้านะครับซึ่งถ้าเราพยายามจะดัดขามันขึ้นมานะฮะเอออันอันนี้อันนี้อันนี้ก็ยังยังดูนั่งได้นะแต่ว่าเท้ามันมาอยู่บนที่พักเท้าว่าที่พักเท้าอยู่ตรงนี้นี่นะฮะ ที่พักเท้ามันอยู่ตรงระดับเนี่ยข้อเท้าเนี่ยข้อเท้าด้านหลังเนี่ยเออซึ่งมันวางพอมันไปวางปุ๊บตูดมันก็เลยกระดกขึ้นมาเออ อันนี้ก็เลยเป็นปัญหานะครับ อย่างที่บอกว่ามีคนเข้าไปขี่คันเก่าแล้วเฮ้ย มันขี่ได้ เออขี่คันเก่ามันขี่ได้ไม่มีปัญหาอันนี้นะครับเออแต่ว่าปกติผมก็ไม่ได้ให้พี่เขาขึ้นไปไปขี่อะไรอย่างนั้นอยู่แล้วนะฮะปกติเราก็ให้แค่ยืนค่อมเนาะเพื่อความมั่นคงนะฮะแล้วก็แลดูท่าเธออะไรมันมันดูสวยงามกว่ากันเยอะเลยคิดว่า ไม่มีคันเก่าก็ก็ใช้คันเก่าได้นะฮะเออไม่ต้องไปไปซื้อคันนี้ก็ได้นะมันนิดเดียวจริงนะฮะมันนิดเดียวจริงแล้วถ้าเกิดแบบอ่าใครที่เป็นสายตั้งโชว์ไม่ได้เก็บไม่ได้แบบว่าส่อง detail ส่องรายละเอียดอะไรอย่างนี้นะผมว่ามันแทบจะไม่ได้แตกต่างอะไรกันสักเท่าไหร่เลยนะครับสำหรับ คันเก่ากับคันใหม่นะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเอาไปใส่ตู้ปึ้งแล้วก็ก็เดินผ่านไปผ่านมาแล้วก็เออยืนชื่นชมบ้างเล็กน้อยประปรายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะไอ้พวกรายละเอียด detail เล็กๆน้อยๆพวกเนี้ยมัน แทบจะไม่มีผลกับสายตาของเราเลยนะครับผมสำหรับใครที่แบบว่าอ่าเป็นสายแบบตั้งโชว์แล้วก็ก็โชว์แล้วก็ไปยืนชื่นชมอะไรอย่างนี้นะเออไม่ได้สายแบบ detail แบบต้องแบบ อุ้ยอะไรอย่างงี้นะเออ ส่วนผมคันเก่าขายไปก่อนแล้วนะฮะ พอเราตัดสินใจว่าเราจะเอาคันใหม่ปุ๊บเราก็ขายไม่ได้ไม่รีรอเลยนะครับ เด็ดขายไปเลยเออเพราะว่าเอาคันเก่าไว้ก็ไม่รู้ให้ใครขี่นะเพราะว่าไรเดอร์สองเขาขี่คันหนึ่งเออ อ่ะมาให้คะแนนกันดีกว่านะครับกับมอเตอร์ไซค์ก็คือบันไดเนี่ยทำมอเตอร์ไซค์ออกมาเนี่ยด้วยความที่เขาก็มีทำโมเดลรถอะไรพวกนี้งานพลาสติกคิดอะไรพวกนี้เป็นเรื่องปกติมันผมรู้สึกว่ามอเตอร์ไซค์ที่บันไดทำเนี่ยทุกคันเนี่ยมันโอเคนะมันมันทรงมันโอเคเลยแหละสภาพมันก็ดูดีทุกคันนะผมเพราะฉะนั้นคันนี้นะฮะคันนี้ แต่ว่ามอเตอร์ไซค์เนาะก็ไม่มีลูกเล่นอะไรมากมายนะครับเพราะฉะนั้นคันนี้ก็สองอูครึ่งครับผมสำหรับ Cyclone หนึ่งคันนี้นะฮะของรุ่นชินโกโจเซโฮนะครับผมอ่ะใครที่มีแล้วรู้สึกอะไรยังไงหรือว่าผมตกหล่นอะไรตรงไหนหรือใครมีอะไรเพิ่มเติมสามารถพิมพ์คอมเมนต์แนะนำกันมาได้เลยนะจ๊ะก็จะขอบคุณมากนะครับผมและตอนนี้ช่องเรามีสมัครสมาชิกแล้วนะจ๊ะถ้าใครอยากสนับสนุนกันยังไงก็ฝากกด สมัครสมาชิกกันด้วยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์สมัครสมาชิกไว้ที่ description ด้านล่างนี้นะครับผม ก็ใครสมัครสมาชิกก็ก็ไปส่องดูแล้วกันว่าผมลงคลิปอะไรไว้บ้างนะครับผมโอเคและคราวหน้าจะเป็นตัวอะไรยังไงฝากติดตามต่อไปด้วยนะจ๊ะ อี พี นี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ